แดค่ะ
แดค่ะหมายเลข
สามค่ะ
หมายเลขสามนะคะ โอเค
ก็ต้องตอบ
จีจี้ค่ะ ง่ายมากๆเลยค่ะ
ขำคืออะไร
ให้หอมแก้มคนทางขวาหนึ่ง
อย่าอิจฉานะคะ
เราเคยหอมแก้มกันปะ
ไม่เคย
จังหวะหมอเจาะสุดๆอ่ะ
เพราะว่าเคยจุ๊บเลยค่ะ
ตอนไหนอ่ะ
น้ำเสียงคือดูรู้
เพราะว่าหนูเคยไปนอนคอนโดพี่มินแล้ว
เออ
แล้วเราแล้วเราแล้วเราก็จุบกัน
เฮ้ยแอบจิ้นปะเนี่ย แปลกๆหนูยังอยากมีแฟนค่ะอย่าไปฟัง
เฉามากไม่อะคือแบบว่าเอาเสือ
เฮ้ย
หอมแก้มใช่ไหม
ใช่
ใช่
เฮ้ยมองแล้วค่ะมองแก้ม
อ่ะหอมแก้ม
แล้วแล้วแล้วบ้าตายตายว่ะ
อ่ะ
หลับตาเลยนะ
แฟนแคมแฟน
ไม่หลับตาได้แต่แต่ปิดหมดหน้าเลยอะ
เออมันไม่มีแก้มให้จุ๊บไง
จุ๊บแก้มนะ
นี่เฮ้ย
อุ้ยมีเสียงดัง
สมองไหลแล้ว
ฟินเกิน
พี่เขินหนูว่าเนี่ยพี่หน้าแดงอะ
จีมินจีมินจีมิน
พอพอพอ
แย่มากแล้วถ่ายคลิป
ใส่เหรอ
แกโดนแน่
อ๋อคือเธออยากให้มันเห็นอีกมุมนึงเหรอไม่เป็นไร
ใช่ แท็กใหม่
ผมปิดมองไม่เห็นมองไม่เห็น
อุ้ย มุมด้านหลัง
Girl Love ต้องเข้าแล้วนะงาน
เฮ้ย
อยากเล่นมากค่ะพี่พี่ๆมีใครเห็น
ติดไหมถ้าเล่นด้วยกัน
ไม่ติด
อ่า
ถ้าเล่นถ้าเล่นเราจะเป็นโพลไหนอะแล้วแต่พี่ผู้จัดเลยค่ะ
เออหนูทำได้
หนูทำได้
ซอยท่าหนูก็ลอยซอยมาแล้ว
เออ
ไม่เอาจริงให้พี่มินยิ้มก็เป็นนโพเดียวแล้วอะ
เฮ้ย